เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในพระปรางสามยอดนะคะ นี่ เข้าทางไหนอ่ะ เข้าทางนี้เหรอ โอ้ย นี่น้องๆอยู่ตรงนี้กัน ไม่อยู่ไทยแค่ไม่กี่เดือนเองเขาจับลิงไปหมดเลยทุกคน นี่ เรามาหาเพื่อนเรานะคะ โอ้ยเอ็นดู แดดร้อน หลบแดดกัน รอบๆเมืองลพบุรีเขาก็จะมีพวกเมืองเก่าแบบนี้นะคะ ขึ้นประปรายนะเพื่อนๆนี่ อันนี้ก็ใช่นะคะ แค่จะทั้งเมืองเลยนะคะ แล้วก็ข้างหน้านู้น เดี๋ยวเราจะไปที่ศาลพระกาฬนะคะ อันนี้ก็เป็นน้องลิง อันนี้อดีตคือวัดอินทรา นี่นะ แต่ก็หลงเหลือซากอยู่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้เจ้าพ่อศาลพระกาฬนะคะทุกคน อันนั้นก็จะเป็นปรางสามยอดนะคะ ปรางสามยอด ลิง ปกติลิงคือเยอะมาก แต่ว่าน้องลิงไม่มีเลยทุกคน ลิงมันหายไปจริงๆ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะคะ เป็นโรงแรมโบราณ เห็นมีคนมารีวิวแล้วที่พักเขาก็โอเคนะคะ เพราะว่าเขารีโนเวทใหม่นะ ปกตินี่คือลิงจะเยอะมากเลยค่ะ ลพบุรีไม่มีลิง มันก็แปลกๆนะคะ แต่เราจะไปสักการะเจ้าพ่อศาลพระกาฬกันนะคะ ตอนนี้เราก็เดินข้ามฝั่งมาแล้วนะคะ
สงครามที่ปราสาท
อันนี้ก็จะเป็นศาลพระกาฬนะคะ เป็นศาลพระกาฬ คู่เมืองลพบุรีเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาบูชาดอกไม้ ธูปเทียนนะคะ ก็แล้วแต่กำลังศรัทธานะ อันนี้ก็จะเป็น เจ้าพ่อศาลพระกาฬนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดลพบุรีเรานะคะเดี๋ยวเราจะมา กราบบูชา ปกติมันจะมีลิงเต็มเลยนะคะ ตอนนี้ไม่มีลิงเลยเพื่อนๆ ปีที่แล้วมากับโรเบิร์ตนะ มาตรงนี้นะ แล้วแบบลิงมันกระโดดเกาะเลยนะคะ ดู เหมือนเมืองร้างเลยอะไม่มีลิง อันนั้นก็จะเป็นพระปรางสามยอดนะคะ ตอนนี้เรามาเป็นตอนบ่ายนะทุกคน ซึ่งแบบว่าโล่งมากเลยค่ะ ปกติคนคือเยอะมากๆ เมื่อก่อนลิงตรงนี้มันเยอะเลย แต่ว่าตอนนี้ไม่มีลิงเลย อันนี้คือพระปรางสามยอดนะคะ เราเข้าทำอันนี้เพื่อนๆถนนสวยเหรอที่เขาเพ้นๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปชมพระปรางสามยอดนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะเพื่อนๆ รถก็คือเยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะเขาเพ้นถนนนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่พระปรางสามยอดนะคะ ปกติลิงคือเยอะมากเลยนะทุกคน ตอนนี้คือไม่มีลิงเลยอะ แปลกๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋ว
จะเดินไปเดินรอบเหรอ ไม่เอาเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้
เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในพระปรางสามยอดนะคะ เข้าทางไหนอ่ะ เข้าทางนี้เหรอ โอ้ย อันนี้จะเป็นด้านในนะคะ ด้านในขององค์พระปรางนะคะ ด้านบนจะเป็นไม้นะทุกคน นี่ ดูน้องลิง ลิงจักจัก ลิงจักจัก ข้างในนี้เย็นนะคะ แต่ว่า เหม็นขี้ลิงนะคะ <laughs> เหม็นขี้ลิงไปหน่อยนะ ฮัลโหลลิงน้อย ลิง โอ้ยช้าฟักโอ้ยตกกระจายหมดนี่หาโอ้ย ลิงน้อยกับแม่ ด้านบน เป็นไม้ ส่วนอันนี้ก็ไม่ทราบนะคะว่ามีไว้ทำไมนะ อันนี้ก็คือด้านไหนพระปรางเลยนะคะ เผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะ ได้ยินแต่พระปรางสามยอดข้างในเป็นแบบไหน ข้างในเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นห้องโถงๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีพระพุทธรูป ไม่มีอะไร ไป ไม่มีอะไรไป เราออกแล้ว มันเหม็นอ่ะ มันเหม็นแบบ ขี้ลิงเยี่ยวลิงนะทุกคน แต่ว่าก็เข้ามาให้เห็นว่าข้างในมันเป็นแบบไหนนะคะ ก็จะมีพวกชิ้นส่วนนะ ชิ้นส่วนเขาเรียกอะไรศิลาแลงไหมคะ ดูสิที่เขาแบบ แกะสลักของโบราณนะคะ ทำจากหินนะ บางชิ้นส่วนซึ่งหลุด ร่วงลงมานะคะ เขาก็จะเอามาเก็บไว้ด้านในนะ นี่ คนสมัยก่อนเขาก็เก่งนะคะ ดู แกะสลักหิน ไม่อยู่ไทยแค่ไม่กี่เดือนเองเขาจับลิงไปหมดเลยทุกคน นี่ เรามาหาเพื่อนเรานะคะ โอ้ยเอ็นดู แดดร้อน หลบแดดกัน น้อง ร้อน ดูนอนหลับ นั่นนอนกกลูก ข้างล่างนอนกกลูกทุกคน โห อันนี้คือพระปรางสามยอดนะคะทุกคน นี่นะ ซึ่งเขาบริเวณนี้เขาจะจัดโต๊ะจีนลิงนะคะ เขาจะจัดโต๊ะจีนลิง อันนู้นก็จะเป็นศาลพระกาฬตรงที่เราไปมาเมื่อกี้นะคะ นู่นข้างบนนู้นก็มีนะคะ นอนเห็นหางอยู่ ส่วนตัวนั้นนั่น <laughs> นอนหลับอยู่ตรงซอกนั้น เธอก็นอนสูงไป นอนท่ายากซะด้วย ส่วนตรงนั้นจะเป็นลานที่ให้อาหารลิงนะคะ ถ้าใครจะมาอาหารลิงบริจาคอาหารลิงเขาก็จะเอามาให้ตรงนั้นนะคะเพื่อนๆ ซึ่งจะอยู่ด้านหลังของพระปรางสามยอดนะคะ อยู่ด้านหลังนะ พาเที่ยวลพบุรีนะคะ กราบสักการะองค์เจ้าพ่อศาลพระกาฬแล้วก็พาชมน้องลิงที่พระปรางสามยอดนะคะ วันนี้ค่ะตกบกพร่องอะไรไปก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก่อนจากกันไปก็ฝากเนื้อฝากตัว ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มาปรางในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย